พี่ด้าพี่ด้าวันนี้บอกรวยๆยังเนี่ยอ่ะพี่ด้า หันมาคุยก่อนเร็วๆตักครับ นี่ ตักครับ รวยๆครับ ใครรวยรวยรวยหรือเปล่ารวยรวยไหม รวยปะ ฮะ รวยไหม ฮะ <laughs> ทุกคนไม่รวยนะพี่ด้าต้องบอกว่าวันนี้รวยๆสิลูก วันนี้วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี ขอให้ปังๆนะคะวันนี้รวยทุกคนนะคะทุกคนเนาะเนาะ โอ้ ทุกคน <laughs> ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแบบเนี้ย อ่ะคุยกันก่อนมาคุยกันหน่อยเร็วๆคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยสิมันเป็นยังไงอารมณ์นี้มันเป็นยังไงเนี่ยหงุดหงิดจังเลยเนี่ยเดี๋ยวพาออกไปเดินเล่นข้างนอกไปปะไปปะนี่นี่อ่ะอ่ะบอกรวยๆก่อนเร็วๆอ่ะวันนี้รวยๆนะครับ ครับ ฮะทุกคนดูสิหน้าสิคะทุกคน <laughs> มันงี่เง่าดีจริงๆเลยค่ะทุกคนไม่ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่เอาอะไรเลยนะคะนี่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  แหมลีลาเยอะหนีออกไปเที่ยวข้างนอกมาทุกคนเดี๋ยวจะโดนแม่เปี้ยอยู่เนี่ย พี่เขาอุ้มออกไปโน่นค่ะเอาไปทิ้งไว้ห้องเก็บของเนี่ยโอ้เดินเล่นอุ้ยอ้ายเลยค่ะ อืม ไปไหนมาบอกแม่สิ ไปไหนมาไม่ได้ไปได้ยังไงแม่เห็นพี่ด้านะ แม่เข้ามาหาไม่เจอเขาแกล้งแม่ไงคะทุกคนเขาเอาแพนด้าอุ้มออกไปไว้ห้องเก็บของแม่มาหาไม่เจอ หาพี่ด้าไปไหนพี่ด้าไปไหนปกติเขาจะนั่งรอแม่อยู่หน้าประตูใช่ไหมคะเปิดประตูมาอันนี้พอเปิดประตูมา พี่ด้าหายค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปถ่ายคลิปไว้อยู่ ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้ลงไอ้คลิปพี่ย่าอยู่ในห้องโอ้เสียงมาก่อนเลยค่ะแม่ไปตามหาเนี่ยอืม สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนครับ พี่ดาพี่ม้าสวัสดีครับลูกเดี๋ยวให้น้องน้องลิศสวัสดีค่ะด้วยอลิศจ๋า ลิศอลิศลิศทุกคนน้องลิศนางทุกคนดูนะน้องลิศทำไมน้องลิศมันไม่จะสบายนะคะเพื่อนๆขอโทษนะคะทุกคนกล้องเนี่ยค่ะนางไม่ค่อยกินอาหารอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ตัวนางเล็กนะคะ ตัวนางเล็กมากเลยแม่ก็พยายามจะป้อนน้องลิศดูที่ลูกหนุนน้องจะป่วยนะคะทุกคนอ่ะน้องลิศดูสิคะลิศ ลิศเนี่ย คนดูนี่ดูคอนางอีกถึงว่านี่ เนี่ย โดนงับอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ใครงับเนี่ยน่าจะเป็นก๋วยจั๊บหรือเปล่าแต่เดี๋ยวนี้น้องลิศก็ไปก็เข้ากับก๋วยจั๊บได้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย แต่แม่ก็ยังรู้อยู่ว่าเล่นกันเหรอเล่นกันเนี่ยเป็นรอยใหม่มาเรื่อยๆเลยเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย แม่ทายาให้แล้วค่ะตอนนี้เป็นน้องอลิสแล้วนะคะทุกคนมีแผลเนี่ย ข้อแหว่งหมดเลยค่ะเจ้าแมกนัมขนขึ้นเต็มแล้วนะคะทุกคนนี่เงาวับเลยนะคะอ่ะแมกนัมดูสิ ทุกทุกคนจำแมกนัมได้ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยแมกนัมนี่ค่ะที่นางมีแผลที่คอที่นางนี่นางเดี๋ยวนี้นางแบบขนขึ้น จะเต็มหมดแล้วค่ะทุกคนขนเงาวับเลย จิ้มก๋วยจั๊บนะคะ อุ้ยก๋วยจั๊บอยู่บนหลังตู้ขี้เกียจอันนี้ไปเนาะ มาทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อย่าลืมลืมกันนะ อย่าเพิ่งลืมกันนะ บางทีไม่ได้ทำคลิปเอ่อเด็กๆให้ดูทำลงคลิปเป็นสั้นๆให้เพื่อนๆดู นะคะ ทุกคน โอ้ทุกคนอยากจะเปี๊ยะพี่ด้าจังเลยค่ะ ทุกคน ไปไปแอบเขาเอาไปแอบแม่เขาเอาไป เขาเอาไปอุ้มออกไปข้างนอก พี่เขาอุ้มออกไปข้างนอก แล้วเอาไปไว้ในห้องเก็บของ จริงๆแม่เข้ามาน่ะ น้องๆอยู่กันครบหมดเลยค่ะ ให้อาหารเด็กๆกันหมดแล้วนะคะ ทุกคน แต่มีพี่ด้าจริงๆนางซ่อนอยู่ตรงไหนแม่ก็เปิดตามตู้ตามซอกเตียงตามอะไรหมดแล้วค่ะ ก็คือหาไม่เจอ เอะใจแล้วแหละต้อง เพราะว่าแพนด้าเขาจะออกไม่ออกไปเองอ่ะถ้าไม่มีใครอุ้มใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีใครอุ้มออกไปนางก็จะไม่ออกไปเองค่ะ เออ แล้วอยู่ๆแม่ก็เดินเข้าไป ห้องครัวห้องเก็บของ เสียงเอ๊ะเอ๊ะมาก่อนเลยค่ะ ทุกคนเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายออกมาจำห้องตัวเองได้อยู่นะคะเออรอแม่ให้ไปรับประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้ในช่อง TikTok นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูแล้วกัน อืม ถ่ายมาได้มาหน่อยหนึ่งทั้งมือทั้งไล่นางออกมาด้วย ใช่ไหมคะพี่ม้าแม่กินข้าวอิ่มยังครับลูกข้าวอิ่มยังครับ ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอให้รวยๆปังๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีครับ อันนี้ให้ดูพี่ม้านะคะทุกคนสวัสดีครับ